สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็วันที่ 17 กรกฎาคม ปี 67 นะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับเนาะ วางแนวทางฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ หลังจากเมื่อเช้าลงแนวทางของตำลาวไปแล้วนะครับเนาะ ให้คอตำลาวไปให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ นี่ก็ให้เป็นแนวทางเป็นของฮานอยนะครับ เป็นคอฮานอย ใครชอบจะได้ไปลงทุนนะครับเนาะ ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ ศึกใหญ่ผ่านไปก็ศึกเล็กนะครับ ต่อไปศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันว่ากันไปนะครับเนาะ วันนี้ก็มาเรียกคลิปสดเหมือนเดิม ก็คลิปพาน้องนุ่นมาให้อาหารปลานะครับเนาะ ที่กลับบ้านนะครับ กลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาตามสวนสาธารณะเหมือนเดิม ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางผู้ได้ในตัวนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทาง แนวทางที่ให้ไปฮานอยเป็นฮานอยสามรอบนะครับ เผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่ได้ดู ฮานอยรวมนะครับ ฮานอยรวม ก็มีรอบ 5 โมง 6 โมง แล้วก็ทุ่มหนึ่งนะครับ มีสามรอบ ใครชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นเลย มัดรวมให้เลยนะครับเนาะ มัดรวมให้เลย ฮานอยก็มีเยอะนะครับเนาะ 5 6 7 8 ฮานอยเยอะนะครับ เยอะมาก พอๆ กับลาวนะครับ ก็เราเน้นไปที่ 5 โมงนะครับ 5 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานนะครับเนาะ เมื่อวานหลังจากจบศึกใหญ่ศึกเงินแสนไปแล้วก็ไปลุ้นศึกเล็กนะครับ ศึกฮานอยนะครับเนาะ ต่อเลย เมื่อวานผลรอบ 5 โมงนะครับ สองตัวล่างก็ 48 สามตัวบนก็ 674 นะครับ 48 กับ 674 ฮานอยจะออกประมาณนี้ครับเนาะ ออกอยู่เรื่อยๆ นะครับ มีให้เห็นแทบทุกวันก็ว่าได้นะ ใช้คำว่าแทบครับเนาะ ไม่รอบใดก็รอบหนึ่ง อย่างเมื่อวานก็ 48 บนก็ 67 674 นะครับ ก็ภาษาบ้านเราก็ 47 48 นะครับ พูดง่ายๆ ถ้าจับทางถูกได้บนได้ล่างเลยครับเนาะ ถ้าจับทางถูก แต่เสียดายเรา 47 48 ของเราไม่มีนะครับเนาะ ไม่มี 7 สักตัวเลย ถ้ามี 7 เต็มๆ บนล่างแน่ๆ ครับเนาะ ของเรามี 46 45 43 41 ประมาณนี้นะครับเนาะ ไม่มี 7 มี 8 ถ้ามี 7 มี 8 เต็มๆ ผมว่าไม่น่ารอดนะครับเนาะ ก็พลาดไป ลงมาที่รอบ 6 โมงนะครับ รอบ 6 โมง สองตัวล่างก็ 89 สามตัวบนก็ 8 ก็ 496 ก็เอาอีกแล้วนะครับเนาะ ยังพูดไปมา พูดไปจบไปหมาดๆ นะครับ ว่าจะออกแนวๆ นี้ ก็ 89 ล่าง บนก็ 496 ก็บ้านเราก็คือ 96 98 นะครับเนาะ ง่ายๆ 96 98 เราไม่มีครับเนาะ 9 ไม่มีสักตัวเลย 8 ก็ไม่มีสักตัว เสียดายครับเนาะ ไม่มีโชคนะครับ ไม่มีโชค ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่ง รอบ VIP นะครับเนาะ ที่หลายคนเรียกกัน สองตัวล่างก็ 15 นะครับ สามตัวบนก็ 025 ก็เอาอีกแล้วนะครับเนาะ เสียดายมากเมื่อวาน เสียดายไม่หาย จับทางเราอุตส่าห์เด่น 5 ได้แล้วนะครับเนาะ เสียดาย ได้ 15 ไปตัวหนึ่งเด้งครับเนาะ เป็นตัวเน้นเลย 1551 ตัวกลับนะครับเนาะ แล้วก็ 025 เสียดาย เราไม่มี 25 นะครับ 15 25 15 เรามี 25 เราไม่มีครับเนาะ เราเป็น 15 เสียดายมาก 25 ไม่มี ไม่งั้นได้สองเด้งไปเลย ก็ได้เด้งเดียวนะครับเนาะ ได้ตัวกลับไปก็ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับ ใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับเนาะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงไป วันนี้ก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ เสียดายมากเมื่อวาน น่าจะได้สักสองเด้งครับเมื่อวาน เสียดายมาก ไม่น่าเชื่อ รอดไปได้ยังไง อุตส่าห์มาแนวนี้แล้ว 15 25 เรา 15 มีแต่ 25 เราไม่มีครับเนาะ วันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะ ลุ้นกันใหม่ <coughs> ก็ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ไว้เป็นแนวทาง พิจารณาก่อนลงทุนนะครับ ก็วันนี้เด่น 9 เด่น 5 นะครับ เด่น 9 เด่น 5 จับคู่นะครับ 34 36 53 54 56 93 95 96 ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น 9 เด่น 5 จับคู่ 36 เอ้ย 34 36 53 54 56 93 95 96 นะครับ ก็แปดคู่นี้นะครับ ก็ให้เน้นไปที่ 93 95 แล้วก็ 53 นะครับ 93 95 53 เป็นตัวเน้นชอบที่สุดในวันนี้ครับเนาะ ชอบหมดนะครับ ไม่ใช่ไม่ชอบ แต่ว่าชอบที่สุดก็คือ 3 คู่นี้ บ่าวสารคามจะหนักตัวเน้นนะครับ ส่วนตัวบ่าวสารคามจะหนักตัวเน้น ตัวอื่นก็ธรรมดานะครับ ก็ชุด 3 ตัวก็มีลุ้น 4 ชุดนะครับ ก็มี 693 695 653 634 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 693 695 653 นะครับ 3 ชุด ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับเนาะ ครบถ้วนทั้งชุด 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดไปนะครับเนาะ หรือใครจะไปแยกก็ได้นะครับเนาะ ชุด 3 ตัว ไปแยกตัดเป็น 2 ตัวก็แล้วแต่จะทำนะครับเนาะ ไม่ว่ากัน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ท้ายคลิป สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ อยากลุ้นกับเขา แต่งบน้อยก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวเน้นที่เน้นให้วันละ 3 คู่ ก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป วันนี้มี 93 95 แล้วก็ 53 นะครับ 3 ชุด 93 95 53 3 คู่นะครับเนาะ ชอบที่สุดในวันนี้ งบน้อยก็จัดไปนะครับเนาะ พอได้ลุ้นกับเขา ถ้าไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะครับเนาะ ลุ้นก็ลุ้นไม่มันนะครับ ลุ้นปากเปล่าไม่มัน ลุ้นปากเปล่าดันเข้าเนี่ยก็เสียโอกาสนะครับเนาะ เสียโอกาสเลย ติดไปนวมนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ จะได้ลุ้นมันๆนะครับเนาะ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ คอตำลาวคอฮานอยลงให้ครบนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดไป ส่วนคอรัฐบาลไทยก็รอไปก่อนครับเนาะ อีกหลายวันนะครับเนาะ อีก 2 อาทิตย์โดยประมาณ ตอนนี้ก็จัดตัวเล็กรอไปก่อนครับเนาะ รอแก้มือทีหลัง บ่าวสารคามก็คนหนึ่งนะครับ รอแก้มือทีหลังไม่ยอมแน่ๆครับเนาะ หลบได้หลบไปนะครับ ตัวนี้หลบได้หลบไป ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ